เร็วนะเอาเร็วนะ ไหน
ไหนอย่าว่าคาดแล้วนะหวีได้กู
ขาดอะไรไม่มีขาด
เออ
เออ
สายจิ้มลิ้มซะเหลือเกิน
จอดถึงก็เอาเลยนะครับ
โดนโดนโดน
เมื่อยไหม
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
ได้นะ
กำลังดีนะครับ ตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วตอนนี้
ไหนไหนไหน มายังมายัง เล่ตัวก่อนเล่ตัวก่อน ไหนวะเล่ไม่เห็น
มีไซส์ไหมมีไซส์ไหมเนี่ย
ใช่ได้อยู่ครับ
ใช้ได้นะครับ
นู่นเดี๋ยวดักนู่น
มาแล้วครับมาแล้วครับตัก
ครับนะครับ
แต่กลัวมาครับ
สุดห่วงนะครับ
อ่า
แต่ปลาไม่รู้อยู่ไหนครับ โอ้ย โอ้ย
นี่
ยังอ่ะ
โอ้ย
นี่เอง
โอ้ยสุดยอด
ว้าว
เฮ้ย
ติด